สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่า กำหนดซิมโทรเฉพาะเบอร์อ่าเราจะโทรแบบเบอร์เนี้ยกดปุ๊บโทรซิมหนึ่งเบอร์นี้กดปุ๊บโทรซิมสองอะไรเงี้ยเราสามารถกำหนดได้ในเครื่อง OnePlus สอง Lite ทำยังไงเออนะโอ้บางทีก็ขี้เกียจเลือกเหมือนกันนะอืมเพราะเรารู้ว่าเออเขาค่ายนี้อ่าแต่เราเอาซิมซิมซิมอ่าค่ายค่ายหนึ่งโทรซิมหนึ่งค่ายสองโทรซิมสองโอ้ว่าแต่ละค่ายมันโทรฟรีไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถกำหนดได้เลือกตรงไหนยังไงก็ไปในเรื่องโทรสิจ้าในการตั้งค่าโทรเสร็จแล้วเราก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเบอร์ที่เราจะกำหนดซิมโทรเนี่ย ต้องเป็นเบอร์ที่เราเมมเก็บเอาไว้นะไม่เมมไม่เมมอย่างเบอร์ที่โทรเข้ามาอย่างเงี้ยเอ่ออืมเดี๋ยวนะโทรมาจากนิวเจอร์ซีย์อะไรเนี่ยนะพี่เนี่ยโอ้โหพี่มาจากไหนเนี่ย ไอ้ยัเบอร์ถ้าเบอร์ไม่ได้เมมอย่างงี้ไม่ได้บันทึกอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันกำหนดไม่ได้มันกำหนดได้เฉพาะที่เราตั้งเอาไว้เป็นชื่อเป็นอะไรเงี้ยคือเราบันทึกเอาไว้อ่านะตั้งค่ายังไงอ่าไปนี่ที่กดตรงชื่อเนี่ยนะติ๊กลงไป เสร็จแล้วเราก็ไปติ๊กตรงจุดสามจุดมุมบนด้านขวาตรงนี้กดจึ๊ก ตรงนี้เขาจะมีให้เราตั้งค่าซิมที่ใช้โทรเออเราจะโทรออกด้วยซิมไหนได้เบอร์ในเบอร์นี้ไอเบอร์ถ้าเราจะโทรซิมถ้าเราจะโทรเบอร์นี้เราจะโทรออกด้วยซิมไหนซิมหนึ่งหรือซิมสองเราสามารถเลือกได้กดลงไป ตรงนี้เขาก็เลยให้เราเลือกเลยว่าคุณจะโทรที่ซิมหนึ่งหรือซิมสองก็ติ๊กให้มันเป็นสีขึ้นมาเช่นอ่าเราจะโทรที่ซิมหนึ่งก็ติ๊กขึ้นมาอย่างนี้อ่าเดี๋ยวนะไม่ติ๊ก <laughs> อ่าติ๊กขึ้นมาอย่างนี้ไอ้เป็นสีอย่างนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็กดตกลง แค่นั้นเองเวลาเราจะโทรหาเขาอีกทีนึงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรแค่กดปุ๊บโทรเลยเออนะอ่ากดปุ๊บโทรเลยกดจึ๊ก กดโทรออกปุ๊บไม่สามารถบันทึกต่อหน้าจอได้ <laughs> โอเคก็ได้ประมาณอย่างที่เห็นก็คือมันตั้งค่าอย่างนี้ในเครื่อง OnePlus สอง Lite ก็เอามาฝากประมาณนี้ก็แล้วกันกดโทรให้ดูไม่ได้เพราะกดโทรปุ๊บไม่ให้บันทึกต่อ อ้าวแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ